ค่ะ
วันนี้จะร้องเพลงแล้วให้ฟัง
ร้องเพลงอะไรอีกล่ะคะ
จากใจกวี
โอ้ร้องเป็นเหรอ ค่ะ
ผู้เขียนกาวีเขียนบท ก่อนผู้ใช้นามว่าสุนทรภู่
ท่านั่ง
เราคำว่ารักของตัวกู เป็นบทสวยรู้ได้แค่นั้น ไม่มีกายทองจะของใจ ไม่มีคาถามัดใจกัน ไม่มี
พี่เนย่ายืนเกาหัว
มาให้เจ้านั้น มีแค่เพียงใจที่ซื่อตรง ถ่ายทอดออกมาเป็นบทกองกันกองออกมาจากหัวใจคำว่ารักที่เขียนไว้ กันมาจากใจของกา
โอ้โหแล้วเราจะได้ไปซื้อขนมกันไหมเนี่ยจบยังคะหรือมีต่อ
จบแล้ว
อ๋อเหรอ
ไปค่ะ
เพลงอะไรเพลงอะไรเมื่อกี้เพลงอะไร
จากใจกาวี
เออจากใจกวีคนชอบร้องเพลงนะคะ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
จะไปไหนฟังก่อน แม่เห็นใน TikTok อ่ะเขา ตั้งใจฟังดีๆยืนคู่ๆกันดีๆ เขาบอกว่า มันมีเอเลี่ยนเอเลี่ยนหรือเอเลี่ยนเอเลี่ยน บุกเซเว่น เรารู้จักไหมเอเลี่ยน รู้จักไหมคะ
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันตามหาเอเลี่ยนกันดีกว่าเอเลี่ยนคืออะไร มันเป็นอะไร
ตัว สีม่วง
ตัวสีม่วง อ่ะน้องบอกว่าตัวสีม่วงพี่นายาว่าสีอะไร
เขียว
พี่นายาว่าสีเขียว เอเลี่ยน
สีเขียว
เป็นอะไรเป็นสัตว์ประหลาดหรือเป็นอะไร
สัตว์ประหลาดเป็นมนุษย์ต่างดาว
หรือว่าเป็นไดโนเสาร์
เป็นมนุษย์
เป็นมนุษย์ต่างดาว เรารู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเดี๋ยวเราไปดูซิว่า ขนมในเซเว่นเนี่ยมีอะไรที่เป็นเอเลี่ยนบ้างไปไปตามหาเอเลี่ยนกันดีกว่า
ถ้าจะเรียนซื้อดาวอังคาร
จะซื้อดาวอังคารด้วยไปดูก่อนว่ามีหรือเปล่าเซเว่นที่นี่ ไปเราจะไปตามหาเอเลี่ยนกันนะคะ เดินดูก่อนที่มีไหม เดินดูก่อน เดินดูก่อนมีไหม ไหน เอ้าเจอเลยเหรอคะ ไหนใช่หรือเปล่า อุ้ยใช่ไหมทุกคน สีอะไรเนี่ย
เขียว
สีเขียวอ่ะถูกต้องพี่เนย่าทายถูกปรบมือพี่เนย่าหน่อย
หนูได้ถูกไม่ใช่ผิด
นี่นะคะเอเลี่ยนไหนหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยมันคืออะไรตัวอะไรสัตว์ประหลาดเหรอ
เอเลี่ยน
เขาบอกว่ามันคือเอเลี่ยน green apple gummy นะคะมันเป็น gummy
หนูจะเอา
อันนี้อันนี้รสชาติน่าจะเป็นรสแอปเปิลนะคะ มีกี่สี
มีแค่สตรอเบอรี่อ่ะหนูให้สีขอโทษ ดอกที่
อันนี้สีอะไร
สีแดง
สีแดง นิชาตอบผิดนิชาบอกว่าสีม่วงอ่ะเอเลี่ยนมีสองสีนะคะ ก็จะมี สีแดงกับสี
เขียว
สีเขียวนะคะ มันมีตาสองตาน่ากลัวมาก เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้เพื่อนๆดู
เรามาหาดาวอังคารกันหาดาวอังคารกัน
นิชาเขาอยากหาดาวอังคารต่อดูที่ดาวอังคารจะมีไหม อะไรของเธอ อันนี้มันคือเยลลี่ลูกตาเหรอ หรือว่าดาวอังคาร
ดาวอังคาร
อ้าวจริงเหรอ อ๋อ มันมีดาวอังคารด้วยเอามาจากตรงไหนลูก
มีอันนึง
อ๋อ ดาวอังคาร เอาอันเดียวก็พอแล้วดาวอังคารอ่ะ เพราะว่ามันมีสีเดียวกัน อ่ะ เอเลี่ยนต้องคู่กับดาวอังคาร เดี๋ยวเราไปรีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราจะได้ดาวอังคารมาด้วย แล้วก็ได้เอเลี่ยนด้วย อ่ะ ไป ในเซเว่นนี้มีไหมคะ มีเราเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันซิว่า เอเลี่ยนเนี่ยกินแล้วรสชาติจะเป็นยังไง อ่ะ ไปชำระเงินกันก่อน
สัตว์ประหลาดเลยลูก
ไปจ่ายตังค์กันค่ะ เราได้เอเลี่ยนมาแล้วนะคะ นี่ เอ นี่นะคะ เราได้กันมาแล้วเนาะ
นี่
เอเลี่ยนสองตัว ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย ค่ะ โอ
แล้วก็ดาว
้ แล้วก็ดาวอังคาร ดาวอังคารนี้จะเหมือนเยลลี่ลูกตา มันเขียนว่า Galaxy Gummy นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะ เอาอะไรดี
ยู เอฟ โอ
อ่ะเอเลี่ยนก่อน เอเลี่ยน
หนูนั่งล่าง
อ่ะนั่งข้างล่างก็ได้ค่ะ แกะดูซิมันเป็นยังไงข้างใน
หนูยังแกะไม่ออก
หนูแกะไม่ออก
หนูรอให้พี่แกะ
อุ้ยมันจะออกมาแล้ว มันจะกัดเด็กๆไหม มันจะกัดเด็กๆไหม
ลุ้นลุ้นลุ้น
ไหน โอ้ น่ากลัวจัง เอ้า ลูกตาหลอกเราเหรอ มันหลอกเรา ตามันไม่มาด้วย ทุกคน
มันมีสะดือด้วยแม่
มันหลอกเรา
มันมีสะดือด้วย
ไหน ไหนขอดูดีๆ อ้าย เอเลี่ยนน่ากลัวจัง
กัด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 
ไหนไหนไหนอะ
เรากินหัวเลย
เอานิชากินหัวแล้วเหรอ
หอมมากเลยค่ะ
ไหนคอหักไหม โอ้เหนียวด้วย อ่ะกินเลยกินเลย เป็นไงคะ โดนกัดหัวไปแล้ว รสชาติเป็นไง
เปรี้ยวๆหวาน ฮัลโหล
เป็นไงคะ
สตรอเบอรี่เยอะๆเลยค่ะ
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เหรอหนูรสชาติรสสตรอเบอรี่เหรอไหนแม่ลองชิมดิเป็นไง หืม แม่กัดคอเลยทุกคน คอหาย
หนูเป็นเปรี้ยวๆหวานๆ เดี๋ยวกัดแขนเลยนะ
อุ้ย พี่เนย่าแท้หัวไปแล้ว อ้ายคอขาด
ขอหาย
คอขาดอืมหนึบหนึบอร่อย
แม่
อืม น่ารักมาก
เสียหน้า
เดี๋ยวตะขา อร่อยอยู่นะ แต่ว่ามันจะเหนียวหนึบหนึบ
นะคะ
ค่ะ ดึงกันไม่ออกเลย อุ้ยมันหลอกอ่ะ เราก็นึกว่าตามันจะสีดำจริงๆนะคะมันเป็นตัวหลอกนะคะทุกคนนี่นี่ตัวหลอกเรา
แม่อันนี้คือว่าคืออะไร
อันนั้นคือเยลลี่ค่ะ
เท้า
เท้ามันส่วนทางเท้า อ่ะมาดูชิ้นต่อไป
เอฟ เอฟ
มาดู ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ไหน ขอดู ยู เอฟ โอ ใกล้ๆหน่อย อืม นี่มาแกะดูสิ
Thank you นะ
อันนี้มันจะหลอกเราอยู่ไหมเนี่ยมีมันจะเป็นสีจริงไหมเนี่ย หรือสีมันติดที่กระดาษ มาดูกันสิ
ไม่ค่ะสีมันจะนวลๆแต่ลายมันไม่ติด
อ่ะเรามาดูมาแกะดู นี่วิธีการแกะนะคะ ดาวอังคารนั่นไงลายไม่ได้ติดจริงๆด้วยมันจะเป็นสีส้มนะคะระวังร่วง แบ่งกันคนละครึ่งกับพี่เนย่า
หนูขอกัด
ค่ะ ข้างในเป็นอะไรระวังระวังมันมีไส้แล้วมันจะหกเปล่า อ๋อ เอาคนละครึ่ง อย่าลืมไปล้างมือกันด้วยนะ ค่ะ เป็นไงอร่อยไหมคะ
เยอะเลย
ไส้เยิ้มเหมือนไข่เลยอ่ะ เหมือนไข่เลยอ่ะ เป็นไงคะ อร่อยปะ
ห่อเนี่ยค่ะมันจะหวานหวานแล้วข้างในไส้มันจะเปรี้ยวๆค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
เปรี้ยวออกหวาน
จ้ะ ไม่เป็นไรกินเลยค่ะลูก อ่ะโอเค เด็กๆก็กินกันเรียบร้อยแล้วเนาะไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่ามาฝากช่องกันหน่อย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่อง NichaNeya Family
โอเคบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า
เมื่อกี้เราทำ
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue.
Little red wagon painted blue. Skip to my Lou, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas two by two, off to Texas two by two, off to Texas two by two. Skip to my Lou, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo.